คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีผู้ชมฟังท่านมาอยู่กับผมบาสลอนะวันนี้เรามีเกม Flirting Scholar การทุนที่200กระจายกันที่แบบ6 บาทนะ ก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำสำหรับผู้อายุต่ำกว่า 18 ปี วันนี้ขอชุดใหญ่ไฟกระพริบแตกนอกนะ ไม่รู้ว่าสาวสวยของเราจะพาแตกหรือเปล่า เอา เอ้ย โหไม่เข้าเลย เอา scatter ลงเลยมะเรียบร้อยไปดิมาอีกสักตัวไหม โอ้ย อีกสักตัวโอ้ย เกือบเข้าสี่นะ มาดูกัน ขอคูณ3คูณ3แล้วก็ลบ ไอตัวถูกออกนะ จัดมาดอกแรกคูณ3มาโอ้โห เอ้ยโอ้ยโหได้ดั่งใจเพื่อนๆ ตัวแพงล้วนๆคูณ3มา ขอแตกเลยได้ไหมโอ้โหสวยดอกนี้ เอาดิ153นะดอกแรก สวยอะ ขออีกหน่อยโอ้ย มาอีกหนึ่งดอก จัดไป169 บาทโอ้โหจังๆมาแล้ว2ดอกนะ เอาดี หุยดอกนี้แพง ยับ ก็จัดไป279 บาทนะโอ้ยขอแม่สาวสวยหน่อย โอ้ย อันนี้ไม่แพงเท่าไหร่ แม่สาวสวยขอยกแผง มาหน่อย โอ้โหว้าวเสย ก็จัดไปที่691 บาท เป้าของเราเถอะ800แต่ว่าคลิปมันสั้นไปเดี๋ยวขอลองไป10เลยแล้วกัน วันนี้ขอเสี่ยงเพิ่มเพื่อนๆนะ คลิปมัน2 นาทีเอง แต่ไม่รู้ว่าเบส10นี้ จะแตกเพิ่มมากแค่ไหนโอ้โห เอา เอ้ย เอาดิ30 บาท เฮ้ย scatter มาอีกสักรอบไหม ขอเฮ้อะ ขอเฮ้อะขอ เอานี้มาอีกรอบ กะว่า700นี่จะหยุดนะ scatter มาพอดี มาเอาแบบเมื่อกี้อีกสักรอบหนึ่ง เอาไวกระโดด คูณ3มา โอ้โหลบตัวถูกออกนะ มาดูกันว่าจะแตกเพิ่มที่เท่าไหร่นะ ขอไวกระโดดไปเผา1เผา2เผา3ไม่เอาเผาท้ายนะ เอาดิ เฮ้ย ตัวแพงก็มา แม่สาวสวยของเราจัดไป217 บาท โอ้โห แตกพันแน่ ถ้าไม่ว่าวนะเพื่อนๆ เอา ขอแตกพัน เฮ้ย เออ โอ้โห ว่าวเสย อย่างวะ โอ้ ไม่ถึงแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ยังเฟล เบส10ก็จัดไปที่308 บาท ไม่ขอไปต่อแล้วนะเพื่อนๆ ก็แตกพันแล้ว ก็วันนี้จัดไปที่825 บาทเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห ก็ถือว่าแตกไวนะ ไม่ถึง 5 นาที โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ